สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องขายเดียพอดแคสต์ค่ะ สำหรับนักพัฒนาตนเองทุกท่านนะคะ วันนี้ค่ะ ไอเดียมี ห้า อย่างง่ายๆที่เราควรทำ ถ้าอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้น หากว่าเรานะคะ ต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิต ทำชีวิตให้ดีขึ้นเนี่ย เราก็ต้องมาสร้างนิสัยดีๆกันค่ะ ซึ่งนิสัยเนี่ยมันก็มีหลายอย่างมากมาย แต่วันนี้ค่ะไอเดียเนี่ยขอแนะนำเพียงแค่ ห้า อย่างง่ายๆ ที่ถ้าคุณทำนะคะ ชีวิตคุณก็ดีขึ้นได้เหมือนกันค่ะ ข้อที่หนึ่งค่ะ การออกกำลังกาย ข้อแรกนะคะ คุณผู้ฟังอาจจะคิดว่า อืม ฉันก็รู้แล้วแหละว่าเรื่องการออกกำลังกายเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ดี เป็นเรื่องที่ควรทำ แต่ไอเดียเชื่อว่าคุณผู้ฟังในที่นี้หลายท่านยังไม่เริ่มออกกำลังกายกันใช่ไหมคะ การออกกำลังกายนะคะ ตอนออกเนี่ยมันจะยังไม่เห็นผลหรอก แต่หลังจากที่เราออกกำลังกายไปแล้วเรื่อยๆค่ะ คุณผู้ฟังจะเห็นการเปลี่ยนแปลงของตัวเองอะในทางที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ ซึ่งไอเดียเนี่ยได้พิสูจน์มาแล้ว ซึ่งเมื่อก่อนไอเดียก็ไม่ชอบออกกำลังกายค่ะ ใครจะชอบใช่ไหมคะ มันเหนื่อยอะ กว่าจะไปออกได้นี่โอ้ แต่จุดเปลี่ยนมันก็มาอยู่ตรงช่วงโควิดค่ะ คือเราก็รู้สึกว่าเออสุขภาพร่างกายเนี่ยมันสำคัญนะ เพราะฉะนั้นก็เลยลองอะออกกำลังกายแล้วกัน หลังจากที่ออกไปได้สักเดือนสองเดือนค่ะ คุณผู้ฟังจะเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นของร่างกายเราค่ะ ข้อที่สอง เรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่เสมอ คือถ้าหากว่าเรานะคะอยากมีชีวิตที่ดีขึ้น อยากเปลี่ยนแปลงตัวเองไปในทิศทางที่ดีขึ้นความรู้เดิมๆที่เรามีอะค่ะ มันอาจจะใช้ไม่ได้แล้ว เพราะว่าโลกเราในปัจจุบันนะคะ มันเปลี่ยนแปลงไปเร็วมากๆ เพราะฉะนั้นเราต้องทำตัวเป็นน้ำที่ไม่เต็มแก้วค่ะ ทำให้เราเนี่ยสามารถที่ จะเรียนรู้แล้วก็ทำให้เราเนี่ยเติบโตขึ้น ในโลกที่พัฒนาไปอย่างรวดเร็ว การเรียนรู้อย่างต่อเนื่องค่ะ ช่วยให้เราเนี่ยอัปเดตแล้วก็ปรับตัวแล้วก็มีความตื่นตัวทางความคิด ส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์ เราก็จะได้มีไอเดีย มีความคิดดีๆ ไปทำสิ่งต่างๆที่เราอยากทำ ชีวิตของเราก็ดีขึ้นจริงไหมคะ ข้อที่สามค่ะ ตื่นให้เช้าขึ้น หลายคนอาจจะตื่นเช้านะคะ แต่หลายคนเนี่ยที่ยังไม่สามารถตื่นแต่เช้าได้ การตื่นแต่เช้านะคะ มันก็ มันก็เป็นเรื่องส่วนบุคคลเลยค่ะ แต่สำหรับไอเดียมองว่าการตื่นแต่เช้าเนี่ย มันทำให้เรามีสมาธิ เพราะว่าเราไม่ต้องรีบ ไม่ต้องลุกลี้ลุกลน ทำให้เราค่ะสามารถโฟกัสกับสิ่งที่เราต้องการทำจริงๆในวันนั้นได้เป็นอย่างดี และก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ จะตื่นเช้าได้นะคะ ก็ต้องปรับวิธีการนอนด้วยค่ะ ปรับเวลาการนอน เราก็ต้องเข้านอนให้เร็วขึ้นค่ะ จะได้ตื่นเช้าได้โดยที่เราเนี่ยก็ไม่รู้สึกอ่อนเพลีย ซึ่ง การนอนเร็วนะคะ อ่ะ สมมติว่าเราเนี่ยเป็นคนที่ตั้งนาฬิกาปลุกตอนตื่นใช่ไหมคะ ทำไมเราไม่ลองมาตั้งนาฬิกาให้เราเข้านอนเร็ว ถ้าหากว่าเราคิดว่าการนอน แปด ชั่วโมง เก้า ชั่วโมงเนี่ยมีผลดีต่อเรา เราก็ควรที่จะนอนให้ครบค่ะ พอเรานอนครบ แปด ชั่วโมงเนี่ย มันก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถตื่นแต่เช้า แล้วก็สดใสกระปี้กระเป๋า อยากตื่นลุกออกจากที่นอนไปทำอะไรที่เราอยากจะทำเพื่อชีวิตที่ดีขึ้น เพื่อการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นของเราเองค่ะ ข้อที่สี่ งดใช้สมาร์ทโฟนบ้างบางเวลา ข้อนี้นะคะ ถ้าหากว่าเราเนี่ยสามารถตัดการเชื่อมต่อโลกออนไลน์ โลกโซเชียลมีเดีย ได้บ้างเป็นบางครั้ง ในยุคดิจิทัลสมัยใหม่ค่ะ สมาร์ทโฟนเนี่ยมันสร้างภาพลวงตา ทำให้เราเนี่ยมองข้ามโลกของความเป็นจริง และตัวตนที่แท้จริงของเราค่ะ การใช้สมาร์ทโฟนมากเกินไปนะคะเพิ่มระดับความเครียดให้กับเราด้วยค่ะ ถ้าหากว่าคุณผู้ฟังรู้สึกว่า อืม รู้สึกเครียดเครียดหรือว่ารู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมฉันถึงรู้สึกว่าหงุดหงิด อิจฉา อาจจะเป็นเพราะว่าเราเนี่ยใช้ สมาร์ทโฟน หรือว่าใช้โซเชียลมีเดียมากเกินไป ลองงดใช้ให้น้อยลงดูค่ะ พอแล้วคุณจะเห็นความแตกต่างของสภาพจิตใจของตัวเองค่ะการที่เรามีสภาพจิตใจที่ดีนะคะ เราก็มีกระจิตกระใจที่อยากจะไปทำอะไรดีๆให้กับตัวเราค่ะ แต่ถ้าเราเนี่ยหมกมุ่นอยู่กับสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจ ก็เลิกทำดีกว่าค่ะ และเรื่องของโลกโซเชียลมีเดีย สมาร์ทโฟน ข่าวออนไลน์ต่างๆเนี่ย บางครั้งก็มีผลกระทบต่อจิตใจของเราเช่นกันค่ะ ข้อที่ห้า การทำสมาธิ การทำสมาธิในที่นี้นะคะ ไม่ใช่แค่การนั่งขัดสมาธิแล้วกำหนดลมหายใจเข้าออกค่ะ แต่เป็นการทำให้จิตใจเนี่ยเกิดความสงบ การที่เรามีสมาธินะคะ มันแน่นอนว่ามันจะทำให้เราเนี่ยเข้าใจสถานการณ์ต่างๆ เข้าใจความเป็นไป คือเราสามารถอยู่กับปัจจุบันได้มากขึ้น ที่สำคัญนะคะ การทำสมาธิเนี่ยมันช่วยลดความเครียด แล้วก็เพิ่มสติปัญญา เพิ่มสมาธิ ให้เราเนี่ยเข้าใจว่าเราจะต้องทำอะไร พูดง่ายๆคือว่าทำให้เราเนี่ย รู้ตัวว่า เอ๊ะ ทำไมเราถึงคิดแบบนี้ ทำไมเราถึงทำอย่างนี้ อยู่บนโลกของความเป็นจริงค่ะ นั่นคือ เหตุผลว่าทำไมเราจะต้องทำสมาธิ ก็คือว่าพยายามเข้าใจตัวเอง เข้าใจความรู้สึกนึกคิดของตัวเองว่าตอนเนี้ยกำลังทำอะไร และทำไมถึงรู้สึกแบบนี้ค่ะ และนี่ก็คือ ห้า อย่างง่ายๆค่ะ ที่ทำให้คุณเนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองในทางที่ดีขึ้นได้อย่างแน่นอนค่ะ มันอาจจะต้องใช้ความพยายาม ความอุตสาหะกันซะหน่อยค่ะ แต่รางวัลของความสำเร็จรอคุณอยู่อย่างแน่นอนค่ะ ขอขอบคุณที่รับฟังและติดตามช่องขายเดียพอดแคสต์นะคะ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ